วันนี้คุณอยู่ใครไปเลย
มีตัวอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหมีธานอสไอรอนแมนกับตันอเมริกา อ่ามาหยอด
เออ
หยอดเลยครับ
นี่
หยอดให้หมดเลย
มันอันเนี้ย
ใช่
เอาเหมือนกัน
ไหนองศาได้อะไร โอ้ตาได้อะไรก็ไม่รู้น่ะต้องแกะดูก่อน
ก็โทร หนูได้โทร ก็จากตั้งแต่ได้โทรไม่ใช่หนูได้โทร เขาได้โทรมา หนูได้โทรมา โอ้เพื่อนได้โทรเลย
โอ้ทอจริงเปล่า เดี๋ยวต้องดูก่อน
ก็มีได้โทรอ่ะ
<laughs> อ่าเร็วๆค่อยๆหย่อนนะครับ
ก็นั่งขวางขวางอ่ะ
โอ้โห หมุนเลย หมุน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 เยอะๆหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆมาแล้ว
ตาดำลิกา
รู้ได้ไงอยากตามอเมริกา รู้ได้ไง
ตาดำลิกา
อ่ะ อ่ะมานั่งแกะตรงนี้ก่อน มา มา มาตรงนี้เลยครับ มาตรงนี้เลย อ่า นั่งเลย นั่งเลย ไหนแกะสิ
เออ ไม่ได้อ่ะ
แกะได้ไหม อ่ะ แกะไม่ได้มา พ่อแกะ
เก็บจะออกจากรั้ว
เอ้ยสาแกะออกแล้วนะ
อืม
อุ้ย สาแกะออกมาแล้ว
โอ้
สาแกะได้ยัง
เก็บนะคุณไม่ได้
อ่ะ
ไม่เก็บนะ
<laughs> แกะได้ไหม อ่ะพ่อแกะให้มา อ่ะแกะเองลองแกะเองดูก่อน ลองตั้งใจแกะเองดูก่อน นี่น้องไก่ลองแกะข้างบนครับ อ้าว นั่นแหละ
แล้วจะหา
<laughs> จะหัก เล็บจะหักเลยเหรอ โอ้ อ่าวางไว้ก่อนครับ วางไว้ก่อน วางขยะไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเก็บ อุ้ย หล่นไปแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
ได้อะไรนะ เราจะได้อะไรนะ
อืม
โอ้ย สารจะเห็นแล้ว สารจะเห็นแล้วจะได้อะไรนะ
ได้หัวทอง
<laughs> ได้แต่หัวเหรอ ทำไมมาแต่หัว
ก็ทำมันใหญ่ไป
<laughs> ทำไมมาแต่หัว ขาทอไปไหน ตัวทอไปไหนอ่ะ
แต่เขาต้องโต
อืม ต้องต่อแน่เลย พ่อต้องแกะออกมาต่อ แกะได้ไหมครับ
เขาหนุ่มก็ เกะอะไรมันก็จะเป็นหัวมือขาไปโตอ่ะ
โอ้โห
อืม
อ่า ไหนพ่อดูให้ครับ ไหนดูสิ นี่ไง
อืมไม่ใช่หัว
ต้องมีตัวด้วยสิ ตัวอยู่ในหัวเปล่า
อ๋อตัวอยู่ในหัว
ใช่ต้องแกะหัวออก
เอาเชี่ยไอ้เลย
โอ้โหโอ้โหระวังหล่นนะครับ โอ้ยบอกแล้วระวังหล่นนะโอ้โหเก็บเก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยเอาวางไว้บนนี้วางไว้บนนี้ก่อนเอาใส่ไข่ไว้ใส่ไข่ไว้เอาใส่ไข่ไว้เอาหัวใส่ไข่ไว้ก่อน
เอาไปไหนกัน
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเอาหัวใส่ไข่ไว้ก่อน
เอาไปไหนกัน
นั่นแหละแล้วต่อตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อตัวกันเอาวางไว้วางไว้ก่อนโอเคนั่นแหละ
เดี๋ยวให้หน่อย
แกะอีกแล้ว
เริ่มเห็น เริ่มเห็นแล้วเห็นป่ะ
อ๋อ
เริ่มเห็นแล้วน่ะ
เฮ้ยกัปตันเมกเอ้ย ไอรอนแมนหรือเปล่า
อะตอมิก้า
ไหนดูสิเนี่ยไหนเอาให้พ่อแกะให้ไหมเนี่ย แกะเองอ่ะแกะเองก่อน
เออ เข็น เข็นลาด
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วพ่อแกะให้ เอาหลุดแล้ว
อืม
เอ
โอ้ย
อกิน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 ไปไหนกินไปไหนแล้ว
หัว
เออมามามาแกะนี้ก่อนอากาศมาลูก เอาสาต่อก่อนประกอบก่อน โอ้
โอ้ไข่แดง
ย ไข่แตกไข่แตกโอ้ไข่แตกเอาอากาศมามาตั้งตรงนี้ครับ
เอาได้มันไม่หลุดได้อะ
<laughs> หน้ากากอะดิ
เอาถอดได้
เออหน้ากากหลุดได้
เห็นไหม
แกะก่อนแกะออกมาก่อนดีครับ เพราะตัวน่าจะอยู่ในหัวนะหัวใหญ่
ไม่ต้องเอาไม่ต้องนั่งแกะออกออกคือมันจะเกะได้
อืมต่อเป็นบ้าองศา อ่าต่อไปต่อไปก่อนนั่นแหละแหย่เข้าไปในรูเลย
อืม
เงาหล่นหมดแล้วน้องอากาศครับเนี่ยหยิบหน้ากากใส่ไข่ไว้ก่อน เดี๋ยวเหยียบ เอาใส่ไข่ไว้
เอาไม่เลย เห็น
โอ้โห โอ้ย แกะไม่ออก อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มีฝานด้วย มันน่าจะโทรก็มีฝาน มีฝานอะไรเนี่ย
โอ้ดูดินะออกมาแล้ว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 
มีฝานอะไรอ่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไหนแล้วกัดมันจะมีเหรอ
ดีๆนะครับเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก โอ้ย
เพราะเพราะกัดมันจะมีเหรอ
เอาได้ไหมอ่ะลองดูสิ ระวังหักนะ
ไม่ได้
ได้ไหมครับ
อืม
ทำไม่ได้เดี๋ยวพ่อดูให้มา
ฝานี่หน่อย
ทำไมก็แย่แย่เข้าไปเหมือนเหมือนแขนเลยครับ
ไม่เหลียวไปตรงไหน ทำไง ก็ก็อันนั้นมันต่อยาก
อ่า
มันต่อขา
ไหนอ่ะ
อืม
อาสาถือกล้องให้พ่อก่อนสิ โอเคอยากกดตรงไหนนะส่องไว้เฉย
ได้เรามา
ไม่ไง เนี่ย
หนูได้เราภาษาได้ฝันมา
ไม่ไง
ภาษาได้เรามาหนูได้ฝันมา
โอ้หนูได้ขวานด้วยเหรอ
ก็
โอ้ อากาศเอาปากเอาถ่ายไว้หน่อยโอ้มือบังกล้องหมดแล้วเนี่ยเอาถ่ายอากาศสิลูก
มันก็จะเป็นโทเลย ไม่โท
เอาหัวทอมา
เขาเขาเสือมาโบกนะ โอ้ โอ้แมว
โอ้ ไหนมาดูสิเนี่ยมาดูสิเนี่ยโอ้โห
หัวไหน หัวโตใหญ่
อ๋อใส่ขวานนั่นขวานทอขวานทอ
ขวาน ขวาน ขวาน
นั่นแหละ
ขวาน
เฮ้ยไม่ใช่ขวานนั่นมันโล่กัปตันอเมริกา
ใส่
เอาตรงเล็กๆให้ทอจับนั่นแหละ
เพื่อนผมทำไม่ได้อะโตขาให้หน่อย
<laughs> ต่อได้ไหม
ก็ เอา เออก็จะถือ กับต้า
<laughs> ไหนน้องต่อได้ไหมครับ เอาตั้งขึ้นนะขวานตั้งขึ้นนั่นแหละ
ขวานตั้งขึ้นแบบนี้เลย
ใช่
เหนียว
ไหนพ่อดูให้ไหมมา
โตขาให้
เอาแขนหลุดหมดแล้วเอาแขนข้างนี้มาให้พ่อ
โตขาให้หน่อย โตขาให้หน่อย
โอเคใกล้จะเสร็จหรือยังครับ
ต้องเสร็จแล้วครับ
โอ้โห ไหนใส่สิ
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยไหนไหนพ่อดูสิเนี่ยเอาออกก่อนสิไหนไหนหันหน้าให้พ่อดูดิอันเนี้ยเหมือนเด็กทารกเลยอะ กัปตันอเมริกาเหมือนเด็กทารกเลยดูสิ <laughs> เหมือนเด็กทารกเลยเด็กน้อยอะ ใส่หน้ากากให้เขาเลย
แล้วก็ไปเช็ด
โอ้ยไหนไหนหนู
พ่อ
โอ้ทอทอไหนดูทอสิหันหน้าทอมาเต็มเต็มสิโอ้โหทอเท่อะมีเขาด้วย
ใส่โล่เอง
โอเค อ่ะลูก ใส่หน้ากาก
เราจะเช็คกัน
เอาขวานหลุดอีกแล้วน้องสา
แม่
โอ้ไหนก็ใส่เข้าไปในแขนเลย นี่แหละแค่นี้เองอ้าวเหรอ
โอ้ย
ไหนดูซิเสร็จยัง มาดูรอบนี้พ่อจะได้อะไรนะพ่อแลกเหรียญก่อน
รอบนี้อันนี้ให้พ่อนะ อันนี้ให้พ่อ
ไหนพ่ออะไรดีนะ พ่ออยากได้ธานอสเนี่ยธานอสอ่ะ
เจ็บได้ค่ะนะ
พ่ออยากได้ธานอสไหนดูดิพ่อจะได้ธานอสไหม
เอ๊ะไอ้ลูกแม่สุ
ไอรอนแมนด้วยเหรอ
เธอตั้งตัวนี้ไหมเนี่ยเราอยากตั้งตัวนี้ใช่ไหมใช่
ตอนนั้นคืออะไร
อ๋อเอเลี่ยนเหมือนกันไม่ทานเนาะ
เหรอแต่เราไม่รู้อะไรอยู่ข้างล่างไง
เอเลี่ยนเหมือน เอเลี่ยน
พอจะหมุนแล้วนะ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยอะไรมาอะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะคืออะไร
อีเลี่ยนของหนู
ไหนอะ
หนูขอดู
ธานอส อันนี้องศาแกะของพ่อเหรอ
ใช่
<laughs>
ของหนูมันอีเลี่ยนน่ารักหนูอยากได้ตัวนี้อยู่กับตัว ทำไมจะเป็นเป็นทอแล้วหนูเป็นอะตอมิกา
อืม
ไอ้เป็นอีเลี่ยน
อันนั้นกรุ๊ป ใช่กรุ๊ป
รู้แบบอีเลี่ยนถ้าแบบถ้าแต่ว่าเอาเอาเอาอันนี้ไปต่อสู้กันเลยนะ
อืม
ไม่ใช่จะตายเลย
พ่อแกะให้ไหม
โอ้ยที่เจ็บได้ มันจะ อ๋อมันจะให้ เออไม่เป็นอะไรเออเอียง
พ่ออยากได้ธานอสอ่ะ
ทำไม เราเราหลังค่อยมาหยอดใหม่
<laughs> พ่ออยากได้ธานอสอ่ะอืม
เราเรามาหยอดใหม่
<laughs>
เอา
มาพ่อแกะให้ก่อนนะลูกมา
คุณคุณคุณ อ่ะ ฉีกให้หนูก่อน
อ่ะ
อะไร ไม่เป็นไรอ่ะ หัว
เฮ้ย
เนี่ยหัว หัวมันถ้ามันจะเป็นหัวเลยหัวมันจะเป็นหัวอีเลี่ยน ข้างในข้างในเป็นหัวอีเลี่ยน นี่นี่อันอันจากเราโอ้
<laughs> เออ
ตาน่ารักอ่ะ
<laughs> น่ารักอะ
เกลียดตา
แกะออกได้ไหมครับ
หนู
อ่ะเหมือนพ่อแกะให้มา
โอ้โห หัว
อ่าอ่าเอาเอาหัวไว้ฝั่งนี้ก่อนให้อากาศเขาดูหน่อยอากาศดูหัวก่อน
เอ้า ใช่มีแค่นั้น มันก็ต้องมีแค่ ขอดู ใส่ต่อ ต่อยังไงนะ
<laughs> ต่อยังไงนะ ต่อหัวก่อนสิเอาหัวประกอบกับตัวก่อนก็ได้ อ่ะเอาหัวใส่เข้าไปแบบนี้
ใส่เอง
แน่นนะแป๊บนึง
อืม
อ่าโอเคอ่าประกอบเลย ประกอบหัวก่อนสิครับ ว้ายเอาหัวก่อนก่อน
อืม
โอ้กัปตันอเมริกา
มันขัด
หมุนหมุนหมุนอีกด้านนึงครับหมุนอีกด้านหนึ่ง นั่นแหละ
แต่เขามีกรอบ อืมโอเคไหม
อ่านี่ก็ใส่ดอกไม้
ทุกคน
ดอกไม้อยู่ตรงไหนนะ ปักอยู่บนหัวนี่ไง ตึ้งหนึ่งเรียบร้อย
น่ารัก วันนี้ไม่มีอาวุธกันแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่มีอาวุธไหนพ่อดูดิไหนหันให้พ่อดูสิ
เนี่ย
โอ้กรู อืมโอเค
จูดกับจูด
ทั้งหมดมีสามตัว
ใช่